สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook ทุกคนนะครับผมอามบางใหญ่นะฮะ นะครับวันนี้ก็พามาเที่ยว วันนี้เป็นวันว่างๆนะครับวันรีแลกซ์นะครับก็ พามาเที่ยวชมนะครับมาเที่ยวชมโบราณสถานนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับผมคือวัดปราสาทนะครับวันนี้ก็จะพามาเที่ยวชม นะครับวันนี้มาเที่ยวชมกันว่าที่นี่มีอะไรบ้าง นะครับ ประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็สร้างมาเมื่อไหร่อะไรยังไงเดี๋ยวผมจะพาเที่ยวชมแล้วกันวันนี้มา เดี๋ยวขออนุญาตแท็กไปทาง Facebook ก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่าแท็กยังไงเอ่ยนะฮะ แป๊บนึงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยววันนี้จะพาเที่ยวชมนะฮะ ว่าที่นี่ มีองค์ประกอบอะไรบ้างมีสถานที่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะพามาดูภาพรวมกันนะครับผมมาเดี๋ยวผมพาเที่ยวชมนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าวัดนะฮะ พามาชมกันดีกว่า นะครับนี่ผมอยู่บริเวณหน้าข้างหน้าเลยนะฮะตรงบริเวณลานจอดรถนะครับผมอันนี้ก็เป็นบริเวณ ผมจะให้ดูก่อนอันนี้ก็จะเป็นที่ เป็น สระน้ำนะฮะ สระน้ำที่วัดนะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะหามุมที่แบบว่าชัดๆนะฮะ นะครับ นี่คือบริเวณสระน้ำนะครับผมก็จะเป็นในลักษณะนี้ก็จะเป็นในนี้ก็จะมีพวกปลานานาชนิด นะครับอาศัยอยู่นะครับ ก็จะมีกังหันการบำบัดน้ำเสียนะครับมีระบบการจัดการบริหารที่ดีนะฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ก็อยากให้มาเที่ยวชมกันนะฮะถ้าว่างก็มาเที่ยวกันได้นะครับมากราบสักการะขอพร นะครับที่วัดปราสาทนนทบุรีได้นะครับวัดนี้ต้อนรับทุกคนเสมอนะฮะ แต่อย่างไรก็อย่าลืมใส่แมสป้องกันก็ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังกำลังเป็นสถานการณ์โควิด นะครับโควิดก็อยากจะให้ป้องกันกันนิดนึงนะครับผม นะครับ โอเคเดี๋ยวเราพาเข้าไปในที่อุโบสถคือก่อนอื่นนะครับการที่เราจะมาถึงสถานที่วัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมี หลายๆบริเวณนะฮะ แล้วก็หลายๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปกราบสักการะแต่สิ่งที่ถูกต้องนะครับสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ให้เกียรติสถานที่คือเราต้องไปอุโบสถก่อนนะครับเพื่อไปกราบพระประธานก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินชมบริเวณโดยรอบนะครับผม นะครับอันนี้ก็คนเยอะหน่อยนะเพราะว่า เขามีงานวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปชมด้านในกัน นะครับผมว่าผมจะพาเข้าไปนะฮะ นี่ครับผม ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ โอเคนะเราก็อยู่ในบริเวณหน้าอุโบสถนะวัดปราสาทนะฮะ จริงๆวัดนี้เนี่ยเท่าที่ ผมรู้ประวัติมาคร่าวๆนะฮะก็รู้สึกเป็น สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาช่วงตอนปลายนะฮะก็ผู้สร้างนะคือเอาตามตำนานแล้วกันเอาตามตำราตามพงศาวดารเนี่ยนะครับก็จะบอกว่า สมเด็จพระเจ้าปราสาททองเป็นคนสร้าง ขึ้นมานะครับก็เป็นพ่อของพระนารายณ์มหาราชที่เราเคยดูบุพเพสันนิวาสกันนะครับถ้าอธิบายกันง่ายๆนะฮะก็ นะบริเวณอุโบสถนี่ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปตรงสถานที่จริงกันตอนนี้เราอยู่ที่รูปอยู่มา ก็จะให้เดินบริเวณรอบๆนะครับ รอบๆวันที่พาไปเที่ยวชมก่อนแล้วกันนะฮะ ยังไงก็ถ้าเสียงไม่ค่อยได้ยินหรือยังไงก็ นะฮะ เสียงไม่ค่อยชัด หรือยังไงก็ต้องผมก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาไมค์มาครับวันนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเดินชมโดยรอบนะ ก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นจิตประติมากรรมในสมัยของกรุงศรีอยุธยานะช่วงตอนปลาย นะผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แสดงเห็นถึงความเป็นอุโบสถ นะครับเขาเรียกว่าเป็นใบเสมา ใบพุทธเสมานะครับสถานที่ใดนะฮะหรือว่าบริเวณใดก็แล้วแต่นะถ้ามีใบเสมาเนี่ยอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ นี่ครับ นี่ครับถ้าเป็นใบเสมาเนี่ยนะครับก็จะแสดงให้เห็นถึงความเป็นอุโบสถนะครับ ก็จะมีใบเสมาอยู่โดยรอบนะครับ ถ้าเราไปโบราณสถานนะฮะเราสังเกตได้ว่าถ้ามีใบเสมาอยู่เงี้ยก็คือเป็นอุโบสถ นะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปไหว้บริเวณด้านใน อุโบสถกันว่าเป็นอย่างไรนะฮะอยากให้คนมาเยอะๆเพราะว่าคืออยู่ใกล้บ้านผมอะนะฮะห่างกันไม่ไกลเท่าไหร่อยู่ใกล้ๆบ้านเลยนะฮะก็อยู่ผมอยู่บางใหญ่ นะ ผมจะเดินพาชมไปนะอันนี้ก็ เราจะเข้าทางด้านหน้าแล้วกันนะฮะ ด้านหน้าเลยนะ เพราะว่าด้านหน้าจะเห็นอะไรที่ค่อนข้างกว้างกว่าชัดเจนกว่าก็จะเก็บบรรยากาศให้สวยที่สุดนะจะเป็นลักษณะอย่างนี้ผมพามาเที่ยว พามาชม เนี่ย นี่คือบริเวณด้านหน้าของวัดปราสาทนะฮะที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะฮะนี่ จะเป็นในลักษณะแบบนี้คือภาพรวมนะฮะ เราก็จะเข้าไปบริเวณด้านในนะเพื่อทำการกราบสักการะ ขอพรกันนะครับผม นะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ คืออันนี้คือบริเวณ ด้านในนะของอุโบสถนะก็ นะครับ อันนี้ห้ามถ่ายภาพแล้วก็เข้ามาไม่ได้นะเดี๋ยวออกก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเขาเข้าไปถ่ายภาพไม่ได้นะก็เป็นโบราณสถานนะฮะ แต่ถ้าเราเข้ามากราบไหว้ นะครับเข้ามากราบไหว้ขอพรก็เป็นเรื่องปกตินะได้อยู่แล้ว นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะข้ามจุดไปแล้วกัน เราจะไปจุดที่ก็เป็นจุดไคลแม็กซ์ที่นี่นะฮะ จุดไคลแม็กซ์ที่นี่นะฮะก็จะเป็นจุดที่ เป็นนางตะเคียนนะฮะคู่อายุกว่าพันปีแล้วนะฮะก็ใหญ่มาก ยาวมากนะฮะเดี๋ยวเราพาไปชมกันแล้วกัน นะปกติที่มานี่จะถ่ายรูปได้นะ ครับ
ลูกหนูนี่ไม่เห็นลูกเลยเพราะว่าลูกหนูนี่ไม่เรียนไม่เห็นตั้งใจเลย พี่เทียงลูกเลย
นะ นี่ครับผมเดี๋ยวจะพาเดี๋ยวเดินเข้าไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะครับผม นี่เดี๋ยวพาเดินเข้าไปที่จุดไคลแม็กซ์ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินไป3จุดนะฮะจุดแรกก็คืออุโบสถคือเราไปมาแล้วล่ะ นะจุดที่2คือจุด แม่นางตะเคียนเดี๋ยวจุด3ก็จะเป็นจุดที่เขา ทำขึ้นมาใหม่ นะครับเป็นจุด เป็นพญานาคนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ3จุดไคลแม็กซ์นะถ้าผมไปไหนว่างอะไรยังไงผมจะพาไป เที่ยวชมสถานที่ต่างๆนะฮะนี่จะพาเข้ามานะบริเวณนี้ก็จะเป็นนางตะเคียนนะฮะ อายุนี่ประมาณพันปีนะครับก็เป็นต้นใหญ่ยาวยาวมากนะฮะ ยาวมากนะนี่นะก็ จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะฮะก็อยากจะให้มากันเยอะๆนะช่วงนี้ก็ แต่ถ้าจะให้ เนี่ย นี่นะครับผมเป็นลักษณะนี้ก็มาขอพรกันได้นะฮะ นะครับผม นะ ครับ <laughs> นี่นะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ไม่แล้วผมจะพาเดินชมบริเวณ ต้นไม้แล้วนะ ว่า มีความใหญ่ขนาดไหน นี่ก็คือต้นไม้ต้นตะเคียนนะที่ เขาลือกันว่าอายุประมาณพันปี นะครับขอนะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ขออนุญาตถ่ายทำนะครับแม่ตะเคียน เพื่อคนอยากจะ เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่คืออันนี้เป็นต้นตะเคียนนะอายุ เขาว่าพันปีนะเนี่ยก็จะเป็นยาวมากคือคุณต้องมาสถานที่จริง นะคุณจะรู้ว่า ใหญ่ยาวจริงๆนะนี่นะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่คือภาพรวมนะเดี๋ยวผมจะพามาในที่บนเรียนด้านหลังคนจะมากราบสักการะขอพรเนี่ย คือคนจะมากราบสักการะขอพรเนี่ยเรื่อยๆนะฮะถ้าเป็นช่วงวันธรรมดาไม่ได้มีอะไรสำคัญเท่าไหร่ก็จะมาเรื่อยๆแต่ถ้าจะมาแบบเยอะๆหน่อยก็จะเป็นช่วง หวยจะออกอย่างเงี้ยกลางเดือนปลายเดือนหวยจะออกเนี่ยจะมากันเยอะ นะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะพาไป อันนี้นะฮะ อันนี้ให้ดู แม่นางตะเคียนอีกทีหนึ่งนะฮะ ทีนี้ก็มากราบขอพรได้นะฮะศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ คนที่จะขอพรและสำเร็จนี่คือพื้นฐานคุณต้องเป็นคนจิตใจดีนะคนดีขอพรง่ายนะฮะ เป็นคนจิตใจบริสุทธิ์จูนอะไรง่าย นะครับ นี่ก็เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ก็เป็นบริเวณในอุโบสถนะ400 กว่าปีนะฮะอันนี้ นี่ก็คือบริเวณ นี่ด้านใน ก็เป็นลักษณะนี้ฮะ นี่ฮะ นี่เป็นลักษณะนี้ ก็จะมีรูป เนี่ยผมก็พามากราบสักการะขอพรกันได้นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะแล้วแต่ศรัทธานะถ้าศรัทธา ก็มากันได้นะก็ขอให้เปิดใจกันแล้วกันนะฮะ เนี่ยก็จะเป็นบริเวณอุโบสถก็เป็นนี่ก็จะเป็นกุฏินะกุฏิพระ ที่อาศัยอยู่เขาเรียกว่าอะไรจำวัดอยู่ที่นี่กันแล้วกันนะฮะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปที่จุดสุดท้าย นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดสุดท้ายนะฮะ ก็คือเป็นจุดที่เขารู้สึกว่าจะสร้างมาใหม่เลยนะครับเป็นสถานที่ที่เขารู้ว่าจะมีพวกของที่เกี่ยวกับพญานาคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะฮะว่าเป็นอย่างไร นะครับไป ที่สุดท้ายนะฮะ ต้องเดินหลบๆหน่อยเพราะว่านี่เขามีงานนะ ก็ใส่แดงมาเลยนะ เอายังไงอ้อมๆหน่อยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าจากตรงไหนดี เนี่ย ตรงไหนเข้าไงได้ นี่นะครับ ไปแล้วไปพร้อมๆกันฮะวันนี้ นี่จะพามาเที่ยวชม เนี่ย โอเคนะนี่ก็ถึงสถานที่สุดบริเวณสุดท้ายที่เราจะมานะสถานที่เขาเรียกว่าหอพระไตรปิฎกนะไงก็ จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะฮะ นะครับผมก็เป็นลักษณะอย่างนี้
ช้างไม่รอดไม่รอดกับเรา
นะครับผม
หนักนะวันนั้นโอ้โห
นะ ก็เข้ามาก็มาได้นะฮะมาเข้ามากันได้นะครับมาขอพร นะครับผม นะครับ พี่ถ้าผมเข้าไปไหว้ได้ไหมครับพี่
ได้ครับได้ครับขึ้นได้เลยครับพี่
ครับพี่
ไอ้ประคำกับพระในพานอะไรเงี้ยพี่ เขาแจก
ได้ครับได้ขอบคุณครับพี่
โอ้โหดูดีขึ้นทันตาเห็น
นะฮะ นี่นะฮะก็คือบริเวณด้านในนะฮะด้านในหอพระไตรปิฎกวัดปราสาทนะฮะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ มีประติมากรรมนะฮะหลายๆอย่างเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะฮะอันนี้ก็จะมี วัตถุมงคลนะฮะ เนี่ยเข้ามาได้นะฮะนี่ก็จะเป็นพญานาคนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นสมัยโบราณเลยนะอันนี้นะฮะ เข้ามาได้นะเข้ามาได้นะก็จะเป็น วันนี้ก็จะมีวัตถุมงคลนะฮะมีรูปประคำ นะครับก็อันนี้ก็คือ จะพูดตรงๆก็คือแจกฟรีนะฮะอันนี้แจกฟรีก็มากันได้นะฮะ เราก็จะบริจาค เงินให้วัดด้วยก็ได้นะฮะทำบุญหยอดตู้ได้แล้วแต่ศรัทธาครับผมนะฮะแล้วก็เราก็สามารถนำเอาวัตถุมงคล ไปได้เลยนะฮะเพื่อเป็น ความเป็นสิริมงคลแล้วกัน นะครับอันนี้ก็จะเป็น บทหนังสือสวดมนต์นะฮะ พามาดูด้านใน อันนี้ก็จะเป็นคาถามหาจักรพรรดินะฮะ นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ผมจะพามาดูภาพรวมนะก็เป็น บริเวณข้างในนะ ก็พามาด้านใน นะครับเป็นลักษณะนี้อยากจะให้มากันนะฮะ ช่วงนี้ก็มากันได้นะมีภาพรวม นะครับผม ต้องขอวัด ครับมาก่อน ครับอ่ะโอเคเราจะเดินออกไปแล้วกันฮะ ทำไงดี ครับผม แค่นี้พอ รู้จักครับ แค่นี้พอขอบคุณมากครับพี่
บันไดขึ้นมาถึงหน้าที่เขาเดี๋ยวยกขึ้นไป
นี่บริเวณโดยรอบนะนี่ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบ นี่ก็ยังทำงานทำการปรับปรุงซ่อมแซมอยู่นะตอนนี้ สวยงามนะฮะโดยรอบก็มากันได้มีบรรยากาศที่ ร่มรื่นนะครับ โอเคนะฮะป่ะเดี๋ยวเราเดินกลับกัน นะครับ นี่มีระฆังนะก็มา ลั่นระฆังให้ดังกังวานนะนี่ก็เป็นคล้องนะฮะ เพื่อมีชัยชนะเหนือศัตรู นะครับนี่ก็มาได้นะฮะ โอเคเราจะเต็มตัวนะฮะเดินกลับกันนะฮะ นะครับก็ผมก็พามาเที่ยวชมคร่าวๆแล้วกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราอยากจะได้อรรถรสจริงๆกราบสักการะขอพรถึงที่ได้พลังบารมีจริงๆ ก็มาด้วยตัวเองกันแล้วกันนะครับผมของอย่างนี้แล้วแต่ศรัทธานะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับจะเห็นผลไม่เห็นผลอยู่ที่ความศรัทธา ศรัทธางะมาก ศรัทธามากก็อาจจะได้เห็นผลเร็วหน่อยเพราะว่าอาจจะโจรกันง่ายหน่อยนะครับก็ โอเคมาเดี๋ยวผมจะต้องกลับก่อน นะครับโอเค แล้วเราเดินทาง กลับกันเลยครับผม นี่นะครับ มาได้นะ ก็จะมีคุณยายนะขายดอกไม้ นะครับ โอเคครับก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะนี่ให้ดูอีกนิดนึงนะฮะ นี่ครับมีการบำบัดน้ำเสียที่ถูกต้องตาม เขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานนะ ก็ โอเคครับแล้วก็อันนี้บริเวณ ด้านในอุโบสถจริงๆบริเวณด้านในจริงๆสวยนะ บริเวณด้านในสวย โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับใครอยากได้อรรถรส ที่มากกว่านี้ ก็ต้องมาด้วยตนเองนะครับวัดปราสาทนะครับนนทบุรีนะครับเป็นโบราณสถาน400 กว่าปีนะครับก็ มากันได้นะฮะถ้าว่างๆมีโอกาสวันไหนวันหยุดก็มากันได้มา ทำบุญทำทานบูรณะ ซ่อมแซมวัดให้เป็นที่เลื่องลือ ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาอนุโมทนาสาธุกันก็ได้นะครับผม ส่วนวันนี้นะผมนะฮะอามบางใหญ่นะฮะ ลาไปก่อนเดี๋ยวคืนนี้อาจจะไลฟ์สดอีกอาจจะคุยเรื่องเหตุบ้านการเมืองทั่วไป นะครับทั่วไปก็คุยกันนะทั่วไปก็ลองคุยกันดูเสวนาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้นะครับผมก็รับฟังทุกคนนะครับก็ โอเคครับทั้งนี้ก็ ลาไปก่อนนะเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ประมาณอาจจะเย็นๆค่ำๆครับ สวัสดีครับผม